สวัสดีเจ้า ตอนนี้ตุ๊กตาจะไปในเมืองนะเจ้า เอาของมินี่ไปคืนนะเจ้า ซื้อ แฟนสั่งซื้อมาแล้วก็มันไซส์มันบ่ได้ก็เลยต้องเอาไปคืนนะเจ้า
ช่วงนี้จะออกบ้านเฮาต้องใส่ถุงมือนะเจ้า เพราะว่าถ้าบ่ใส่ถุงมือนี่มือจะแข็งนะเจ้า มันหนาวขนาดเนาะ สองสามองศาบ่ได้ แล้วก็ตุ๊กตาก็ปั่นจักรยานไปนะเจ้า เพราะว่าถ้าเฮาเตียวไปมันก็ไก๋เนาะ แล้วก็เฮาก็บ่ใจ้มีเวลาขนาดนั้น เผื่อว่าเฮาจะปิ๊กบ้านมาเยียะอันนั้นอันนี้แหมเอียเจ้า มันก็ลดเวลาตี้เฮาเตียวแหมหน่อยนึ่งเจ้า เนี่ยถนนก็โล่งโล่งซ้ายขวาเนี่ย บ้านตุ๊กตานี่มันก็เงียบจะอี้ละเจ้า หมู่บ้านตี้อยู่นะ บ่มีใครแบบออกมาเดินเตียวหน้าบ้านเอีย ถ้าเป๋นช่วงหน้าฮ้อนยังแควนหน้อย หันไปตางไหนปอหันคนอยู่ แต่ถ้าเป๋นหน้าหนาวจะอี้นี่ โอ้ย คนอยู่ก้าในบ้าน ออกไปทำงานแล้วก็ปิ๊กมาบ้าน บ่ค่อยหันคนเต้าใด ถ้าเป๋นหน้าฮ้อนนี่หันคนตัดหญ้าแต่งกิ่งไม้
ตอนนี้ตุ๊กตาอยู่ฮิมถนนใหญ่นะเจ้า ก็รถก็นัก วันนี้เป๋นวันศุกร์นะเจ้า ซ้ายขวานี่มีก้ารถนะเจ้า แล้วก็จะหื้อผ่อบรรยากาศตวยนะเจ้า ว่าต๋อนนี้ตี้นี่นี่เป๋นจาใดแล้วพ่องนะเจ้า ก็จะมีความตี้แบบว่าใบไม้เนี่ยเริ่มร่วงลงมาแล้วนะเจ้า จากก่อนหน้านี้มันเป๋นแบบสีเหลือง สีแดง สีเขียว ผสผสมกั๋นไปนะเจ้า ตอนนี้นี่ใบไม้ก็เริ่มร่วงไปจัดนักแล้วเจ้า ผ่อเอาเจ้ารถนักขนาดเลย รถอะหยังบ่ฮู้ปะล่ำปะเหลือ ผ่อใบไม้ก็ร่วงลงลงพื้นแล้วนะเจ้าเนี่ย ผ่อบนเขาหั่น มีสีเหลืองอยู่พ่อง แต่ว่ามันมันก็ร่วงไปเกือบหมดแล้วนะเจ้าเนี่ย เนี่ย ก่อนหน้านี่งามงาม
ปั่นจักรยานมาถึงสะพานก็จะจอด ผ่อวิวสักหน้อยนึ่งช่วงหน้าหนาวเนี่ย เนี่ยก็จะประมาณนี้นะเจ้า วังเวงหันไปตังไหนนี่ น้ำก็นักเสีย บ้านคนก็จะเอี้ยเจ้าที่นี่ คล้ายๆกันหมดนะเจ้าบ้าน เพราะว่ามันเป็นบ้านอุ่นเนาะ ตางเข้าเมืองก็จะเงียบๆนี่ ตึกก็จะคล้ายๆกัน เมืองน้อยก็จะอี้ละเจ้า คนบ่นักเท่าใดเนาะ แล้วก็เมืองก็บ่ใหญ่ตุย แต่ก็มีห้างสรรพสินค้าให้เราได้ซื้อข้าวของตุยนะเจ้า
อันนี้จะเป็นที่สาธารณะนะเจ้า เป็นตี้ตี้หื้อละอ่อนเล่นเนาะ เป็นสนามเด็กเล่นเอียเจ้า นี่ มีของเล่น มีม้านั่ง ปั่นจักรยานไปปั่นจักรยานมามืดมืดแล้วนี่ มืดเวยแตะเวยว่าสู จะเมือบ้านละ จะแวะช้อปปิ้งสักหน่อยนึงแล้วก็เมือบ้านละ หน้าอำเภอนะเจ้า นี่ เงียบเหงา เพราะบ่มีคน อันนี้จะเป็นพิพิธภัณฑ์ นี่ใบไม้ก็จะร่วงร่วงจะอี้แล้วนะ นี่กำลังใกล้จะมืดแล้วนะเจ้า ตุ๊กตาก็จะขอตัวเมือบ้านก่อนนะเจ้า แล้วก็ปะกันแหมใหม่คลิปหน้านะเจ้า